มีคนจะขายเหล็กน้ำพี้ให้ผมแบบนี้เลยนะครับผมในราคาเกือบเกือบห้าพันเลยนะซึ่งผมบอกว่าโอ้โหพี่มันคงจะไม่ได้นะครับมันไม่ได้เพราะอะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังแบบนี้ครับอ่ะลองดูตัวอย่างแล้วกัน อย่างในมีดเล่มนี้นะครับ อ่าจะเป็นมีดเหล็กน้ำพี้เหมือนกันนะครับแต่ว่าจะเป็นงานโอท็อปของกำนันแพ้วต้นด้วงอะเนาะบริเวณด้ามเนี่ยเขาก็จะหล่อขึ้นรูปเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณแบบบล็อกโบราณนะครับไม่ใช่การแกะสลักแต่ว่าเป็นการหล่อขึ้นมา โดยใช้ผงเหล็กน้ำพี้ที่เขาถลุงแร่เป็นผงนะครับเอามาใส่เป็นมวลสาร เนี่ยแล้วก็ด้านล่างเองก็หล่อเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณเหมือนกันนะฮะไม่ได้การแกะสลักนะตรงเนี้ยจะเป็นการหล่อขึ้นมานะครับแล้วก็บริเวณใบมีดจะเป็นลายกระหนกน่องสิงห์แล้วก็เป็น มีดเหล็กน้ำพี้นะตามสไตล์ของอุตรดิตถ์เลยครับผมเพราะว่าท่านกำนันแพ้วเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับบ่อน้ำพี้เลยนะครับ ท่านทำมีดเป็นงานโอท็อปเนาะแล้วก็มีการทำพิธี สมาธิจิตนะครับ แล้วก็พระคาถาเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับเนาะเป็นคาถาอาวุธนะ เนี่ยแล้วก็ตรงปลาย จะเป็นคล้ายๆพลวงหางกระรอกนะครับลายกระหนกน่องสิงห์นะครับแบบเนี้ย ที่ร้านผมเช่าบูชาอยู่แค่เก้าร้อยบาทนะครับสงสัยแกไปโดนใครกินตับมาก็ไม่รู้นะครับ ซึ่งลักษณะของแกจะคล้ายๆกันเลยเพราะถ้าเกิดเป็นเหล็กน้ำพี้แท้ๆแล้วเต็มเล่มเนี่ยนะครับมันจะเป็นการแตกลายงาส่วนใบมีดที่เห็นเมื่อคู่นี้เนี่ยก็เป็นเหล็กน้ำพี้เหมือนกันแต่ผสมเข้าไปในปริมาณที่ไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ถามว่าบูชาได้ไหมแบบนี้บูชาได้ สำหรับคนที่แบบไม่อยากจะจ่ายเงินในการบูชาแบบหนักมากนะครับผมก็สามารถบูชาแบบนี้ได้เก้าร้อยบาทฟรีค่าจัดส่งแบบนี้ สบายเลยมีความเชื่อกันว่าเป็นวัตถุมงคลตามธรรมชาติที่เป็นธนสิทธิ์นะครับหรือว่าไม่มีวันเสื่อมนั่นเองนะครับผม